สวัสดีครับ วันนี้ เจ้าเก่าเจ้าเดิมถนอมพาเพลิน นะครับ ก็เจอกับผมวันนี้อยู่ที่ตลาด นะครับเยอะแยะลูกค้าเยอะแยะเลยครับเต็มหมดเลยเป็น ชุมชนชาวบ้านนะครับ เป็นตลาดชุมชนชาวบ้าน วันนี้หลายคนสงสัยลงวิดีโอไปแล้วรอบหนึ่ง เขามายังไงถนอมพาเพลินนะครับ นะ มากับรถคู่ใจครับ ฮอนด้าฟอร์ซ่า นะครับอาจจะเป็นตัวจะเป็นไม่ใช่ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ไม่ได้มาอวดอ้างหรือมาโชว์ว่าตัวเองมีตังค์นะครับ คือ อยากได้ตั้งแต่เด็ก พอโตขึ้นก็หาครับ หาเองครับผม เพราะว่าไม่ได้เป็นคนร่ำรวยนะครับ แต่อยากได้ครับอันนี้ก็มากับรถคู่ใจนะครับ ไม่งอแงนะครับ ขึ้นเขาลงห้วยได้สบายนะครับ ก็ สำหรับทริปนี้ก็ นะครับ ไม่มีคู่ใจมาคนเดียวครับ ขาดคู่ นะครับ สำหรับใครของฝากก็ นะครับ ฝากกันมาโอนเข้าบัญชีนะครับ
ฝากทางไลฟ์ช่องไลฟ์ด้วย
ช่องไลฟ์ถนอมพาเพลินนะครับ อันนี้เพิ่งตั้งเมื่อกี้เองครับ นะก็มีหลายอย่างครับของฝาก ไม่ได้ซื้อเองนะครับ ยืมชาวบ้านเขาข้างๆเอามาถ่ายรูปก่อนนะครับ ไม่ได้ซื้อเองครับ เอาชาวบ้านมาถ่ายรูปก่อนเพราะว่า ไม่มีตังค์ นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนี่แหละครับกดยอดไลค์สูงๆให้ถนอมพาเพลินวันหน้าก็อาจจะซื้อเองไม่ได้ยืมผักเขามาถ่าย นะโอเค เพื่อนๆที่อยากได้นะครับแซวๆกันเล่นนะครับ อยากได้หรือว่าอยากซื้อของอยากได้อะไรก็ ยิงกลางกันมานะครับเบอร์โทรก็ได้หรือว่าทาง Facebook นะครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วทริปสุดท้ายแล้วนะครับ ที่จะกลับนะครับ ก็ สุดท้ายนี้ก็ทุกคนสุขสบายดีทุกท่านครับ ขอบคุณครับ